คือต้องไปยังไงคะเนี่ย นี่เมย์จอดรถขวางนี่สิเมย์ต้องไปได้ไงนี่ คือ อันนี้ทางหลวงไหมคะ ต้องไปยังไงคะ คือต้องไปทางไหนคะ อันนี้ทางหลวงนะคะ อันนี้ทางหลวงค่ะ จอดรถอย่างนี้ได้เหรอคะ งงมาก ถ้าคนอื่นมาเกิดอุบัติเหตุทำยังไงคะกลวยไม่มีอะไรไม่มีสัญญาณบอกไม่มี ทำยังไงคะ ทำยังไงคะ
คันนั้น โอ้จอดอยู่ตรงนี้เลยครับเส้นนี้เลย อืมครับ
นายหนูแดงประทีปเมืองนะครับกำนันตำบลภูปอ พร้อมกับพยานาย ชัยนรงค์นิกรพยาบาลหมู่ซีนะครับตำบลภูปออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็มีการนะครับระหว่างครอบครัวเนาะ ก็ได้มีการทะเลาะวิวาทระหว่างพ่อกับลูกนะครับก็มีการ หนึ่งละนำรถจอด ขวางจราจรนะครับผู้ไปผู้มานะครับได้คำความเมื่อคืนก็ได้มานะครับรอบสอบมานะครับก็ได้มาเคลียร์ไกลเกลี่ยนะครับในการประนีประนอมระหว่างครอบครัวพร้อมกับพยาบาลผู้ซอยนะครับกับคณะกรรมการทุกคนนะครับที่เข้าร่วมนะครับเพื่อมาเคลียร์ปัญหาในจุดนี้เพื่อที่ให้ผ่อนคลายลงนะครับก็ได้เจรจา
แจ้งเกิดอุบัติเหตุนะครับ
นะครับ ครับก็บ่ได้รับความเสียหายเนาะครับก็ถือว่าทางพ่อก็ สาเหตุก็คือเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับเพราะว่าปัญหาทุกเสมอนี้สิ่งแวดล้อมมันก็มา ในเรื่องยาเสพติดหลายนะครับปัญหาคือเรื่องยาเสพติดนะครับหนึ่งละก็คือการขอเงินพอบ่ได้ตามเป้าหมายนะครับเคยขอ สองพัน นะครับพอกับบ่มี นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หนักใจทางผู้นำนะครับพยายามแก้ไขพยายามขับเคลื่อนไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในการ เกี่ยวกับผู้ป่วยจิตเวชนะครับเนาะก็มีการได้บำบัดก็เคยบำบัดมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับแต่แกก็กลับมาคือเก่านะครับในการที่จะพัวพันเรื่องยาเสพติดนะครับ สิ่งต่อสิ่งกระท้อนคือเรื่องยาเสพติดนะครับผมอยากฝากถึงรัฐบาลนะครับมีมาตรการนะครับเกี่ยวกับ ให้กฎหมายทางกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เตรียมที่ได้การบทบาททำหน้าที่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าหนักใจนะครับแต่เฮาก็เฮ็ดด้วย ประนีประนอมนะครับในการไกล่เกลี่ยหรือว่าคุยกันก่อนนะครับบ่ให้เกิดเรื่องที่มีปัญหาภายหลังนะครับในชุมชนนะครับทุกปัญหานะครับในองค์กร กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮามีสิบแปดอำเภอนะครับก็ถือว่าก็มีผลกระทบทุกหมู่บ้านนะครับจึงอยากฝากทางรัฐบาลหรือว่าที่มีอำนาจเต็มที่ในการจัดการในครั้งนี้นะครับเอากฎหมายเป็นที่ตั้งเลยนะครับเพราะว่าผู้เสพหรือผู้ค้าซึ่งเมื่อนี้ลูกหลานเฮา จิตเวชนะครับทุกหมู่บ้านนะครับกำกำมือขึ้นนะครับก็ ล่าสุดนี่ครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี่ก็ทางพระสิริพงษ์แก้มศักดิ์หมู่ห้านะครับก็ได้นำ ตัวพร้อมกับผมเจ้าหน้าที่นะครับได้นำตัวไปบำบัดรักษานะครับโรงพยาบาลอยู่ที่ทางธีรวัฒน์นะครับร้อยเอ็ดนะครับ อีกเคสหนึ่งล่าสุดนะครับนี่กำลังจะเดินทางมานะครับสายตรวจตำบลนะครับได้โทรหากำนันเจอกับลูกบ้านหมู่หนึ่งนะครับบ้านห้วยแสงนะครับเรื่องยาเสพติดเป็นผู้ยิ่งนะครับเมาอาละวาดนะครับตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่นะครับกำลังที่นำตัวไปเพื่อบำบัดส่งเข้ากับฟื้นฟูเพื่อให้จิตใจอาจสิกลับเป็นคนดีของสังคมนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางพยาบาลหมู่หนึ่งกำลังประสานมานะครับรอแต่ เจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับกำลังเดินทางมาคงจะได้ไปร่วม ลงพื้นที่นะครับเพื่อที่ได้คุยในการแนะนำผู้พี่น้องป้องปายที่มีลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับอันนี้ก็ผมก็ขอฝากในการเลี้ยงยาเสพติดนะครับขอฝากผู้มีอำนาจนะครับรัฐบาลนะครับทำงานในเต็มที่นะครับทางผู้นำองค์กรนะครับของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรับยี่สิบกระทรวงนะครับเพราะบทบาทและหน้าที่เขาทำไปด้วย ตามที่ท่านอำเภอได้มอบหมายให้นะครับที่ได้ดำเนินการนะครับทุกขั้นตอนนะครับ
ครับขอบคุณครับผมครับ
ขอ ขอบคุณครับ ครับผม